จังหวัดสิงห์บุรีเดินหน้าสู่การสร้างสังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ ด้วยการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ธรรมนูญสุขภาพ เพื่อรองรับสังคมสูงวัยสิงห์สร้างสุข ลุกนั่งสบาย ณ ห้องประชุม 100 ปี วัดพิกุลทอง พระอารามหลวง อำเภอท่าช้าง โดยมีนางวาสนา ธีรนิติ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ อปท. ภาคประชาชน และภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพ เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง พิธีดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วม Participatory Healthy Public Policy Process เปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนร่วมกันกำหนดทิศทาง แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสร้างความเข้าใจร่วมกัน ในการเตรียมความพร้อมรองรับสังคมผู้สูงอายุที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว ธรรมนูญสุขภาพฉบับนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ แต่ครอบคลุมประชาชนทุกช่วงวัย โดยมุ่งสร้างระบบที่มั่นคงทั้งด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ และสังคม พร้อมคำนึงถึงสิทธิ ความเสมอภาค และคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคน โดยเฉพาะในจังหวัดสิงห์บุรี ที่มีผู้สูงอายุจำนวนมาก ซึ่งต้องการการดูแลอย่างเป็นระบบและยั่งยืน ในโอกาสนี้ตัวแทนภาคประชาชนได้ร่วมประกาศข้อคิด ร่วมข้อคาดหวัง และแนวคิดร่วม เพื่อเป็นกรอบการทำงานร่วมกันในอนาคต ถือเป็นสัญญาณแห่งความร่วมมือที่เข้มแข็ง ระหว่างภาครัฐและประชาชน